สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้แอดจะมาพูดถึงประเทศหนึ่งค่ะ เป็นประเทศเล็กๆ นั่นก็คือประเทศเลโซโทค่ะ อาจจะมีคนไทยบางส่วนที่รู้จัก แต่ก็จะมีคนไทยไม่น้อยเช่นกันค่ะ ที่ไม่ได้รู้จักประเทศนี้ เชื่อไหมคะว่า ชาวเลโซโทค่ะส่วนใหญ่รักประเทศไทย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไมชาวเลโซโทถึงรักในหลวงรัชกาลที่ 9 และรักประเทศไทยค่ะ ประเทศเลโซโทค่ะ มีรูปแบบการปกครองแบบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไทยและเลโซโทค่ะ ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน เมื่อวันที่ 17 เมษายน พศ 2532 ค่ะ เป็นประเทศค่ะที่มีแอฟริกาใต้ล้อมรอบหมดทุกด้าน มีพื้นที่ประมาณ 30,000 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 2 เท่าของจังหวัดอุบลราชธานีของประเทศไทยค่ะ แต่เลโซโทมีพื้นที่ส่วนมากอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,400 ถึง 1,800 เมตรค่ะ จึงทำให้มีหิมะปกคลุม เป็นเพียงไม่กี่ประเทศในทวีปแอฟริกาค่ะที่มีหิมะ เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยค่ะ เนื่องจากพรมแดนถูกล้อมรอบทุกด้านด้วยประเทศเดียวคือแอฟริกาใต้ ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ค่ะ เป็นภูเขาและที่ราบสูง โดยใช้ประโยชน์จากหิมะที่ละลายเป็นน้ำค่ะ เพื่อนำมาอุปโภคบริโภคใช้ในประเทศค่ะ นอกจากนี้ค่ะที่มีหิมะเยอะ พอหิมะละลายกลายเป็นน้ำค่ะ เขาจะมีการส่งน้ำไปให้แอฟริกาใต้ แต่ยังไม่มีการจัดระบบชลประทานที่สมบูรณ์ค่ะ ยังไม่มีการใช้น้ำอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด เนื่องจากที่ดินสูงส่วนใหญ่น้ำก็จะไหลลงไปหมดค่ะ ส่วนคนทำการเกษตรอยู่ข้างบนก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ก็ต้องมีการปั๊มน้ำค่ะขึ้นไป และต้องเสียค่าไฟค่าใช้จ่ายทำให้ต้นทุนค่ะของการเกษตรสูง ไม่ได้มีการจัดระบบ ไม่ได้มีอะไรค่ะที่สมบูรณ์ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นั่นค่ะทำการเกษตรแบบยังชีพ ไม่ได้มีการขายค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยค่ะว่า โดยพื้นฐานแล้วสมเด็จพระราชาธิบดีเลซีที่ 3 ท่านทรงสนพระทัยในเรื่องของการเกษตรค่ะ ท่านทรงเป็นห่วงประชาชนของพระองค์ท่านเอง ท่านจึงมีการศึกษาค่ะเลยพบว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ของประเทศไทย มีโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ เมื่อท่านมีโอกาสได้เสด็จมายังประเทศไทย ในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นครั้งแรกค่ะ ท่านเลยได้ทูลขอเสด็จไปชมโครงการที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อท่านเสด็จไปชมแล้วค่ะ ก็พบว่าทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประเทศของเลโซโท พอกลับไปค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีเลซีที่ 3 พระองค์ก็ได้พระราชทานที่ดินข้างวังให้ประมาณ 40 ไร่ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ สร้างอาคารเรียน เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะค่ะ หลังจากที่ได้น้อมนำทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปใช้ครั้งแรกทำได้ยากลำบากมากค่ะ ประชาชนที่นั่นก็ถอดใจกันนิดนึงค่ะว่า ทฤษฎีของพระองค์ท่านที่มาจากประเทศไทย ซึ่งอยู่อีกซีกโลกหนึ่งจะใช้ได้หรือไม่ ก็เลยมีความไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าต้องมีการปรับปรุงดิน เรียนรู้การใช้ระบบน้ำและระบบการเกษตรของเขาแตกต่างกับเราโดยสิ้นเชิง สภาพพื้นที่ไม่เหมือนกันค่ะ ดินของเลโซโทจะเป็นดินปนทราย ดินถูกทอดทิ้งไม่ได้มีการดูแลเท่าที่ควร ก็เลยมีความแห้งแล้ง ยากที่จะพัฒนา แต่เนื่องจากว่าทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ช่วยให้ดินของเลโซโทมีชีวิตขึ้นมาได้ค่ะ โดยการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านค่ะทรงมีพระกระแสรับสั่งให้เจ้าหน้าที่จากประเทศไทย เดินทางไปที่เลโซโทค่ะ ไปสอนการเรียนรู้การตรวจสอบยังสถานที่จริงเลย นอกจากนี้แล้วค่ะ พระองค์ท่านยังมีพระเมตตาให้ทุนแก่เจ้าหน้าที่ของเลโซโทค่ะ มาเรียนรู้งานที่ประเทศไทยด้วย ซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กันมาตลอด แล้วก็นำกลับไปใช้ ผลปรากฏว่าประสบความสำเร็จอย่างมากมายค่ะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเลโซโทดีขึ้น และเมื่อปีพ.ศ. 2554 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ท่านก็ได้เสด็จเยือนค่ะประเทศเลโซโท เพื่อติดตามความก้าวหน้าในโครงการที่เลโซโทนำไปปฏิบัติ ซึ่งช่วงนั้นเองค่ะ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ท่านก็เลยมอบโครงการนี้ให้แก่รัฐบาลของเลโซโทเพื่อดูแลต่อไปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวพระปรีชาความสามารถ และพระเมตตาของพระองค์ท่าน นอกจากคนไทยแล้วค่ะ ท่านยังทรงมีพระเมตตากับคนที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งด้วย ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่กดเข้ามาฟัง และกดติดตามเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ